กิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น กลุ่มหัตถชา เป็นกลุ่มองค์กรชุมชนที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางสาวชดานัท ปวุตตานนท์ เป็นประธานกลุ่ม มีการใช้สมุนไพรกับภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ถุงหอม ยาดม น้ำหอม เซรั่ม สเปรย์ และเทียนหอมจึงนำเสนอพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ที่สะท้อนอัตลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ ในรูปแบบผลิตภัณฑ์เทียนหอม เอ็งกอสวรรค์ห้าขุนพล ที่เชื่อมโยง จี ไอ ข้าวหอมใบเตย และเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอนนครสวรรค์ ร่วมกับกลิ่นหอมของดอกบัวแดง พืชสมุนไพรในพื้นที่ พร้อมทั้งนำเสนอเรื่องราว สื่อสารทางการตลาด สนับสนุนการจัดทำแผนธุรกิจบัญชีครัวเรือน บัญชีต้นทุนกลุ่มอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผลการดำเนินโครงการ เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เชื่อมโยงการพัฒนา บี ซี จี Economy Model ในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพิ่มมูลค่าทรัพยากรในประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เสริมความยั่งยืน การดำเนินงานผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การถ่ายทอดองค์ความรู้ และทักษะในการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ ร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอนนครสวรรค์ และผู้ผลิตข้าวหอมใบเตย กลุ่มเพนหน้าเอ็งกออำเภอชุมแสง และบูรณาการด้านศิลปะและทักษะอาชีพให้กับนักเรียนโรงเรียนชุมแสงชนูทิศ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ผลิตภัณฑ์ผ่านการรับรองมาตรฐาน มผช เลขที่ เจ็ดสี่ทับสองห้าหกสี่ ประเภทผลิตภัณฑ์เทียนหอม ด้านผลประกอบการสร้างรายได้ให้ชุมชนเพิ่มขึ้นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดจำหน่ายผ่านช่องทางการตลาดทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เพื่อสร้างการรับรู้และกระตุ้นให้เกิดยอดขาย สร้างรายได้ให้กับชุมชน การดำเนินโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น กลุ่มเอ็งกอสวรรค์ สร้างความยั่งยืนสู่ชุมชน ชุมชนเกิดการเรียนรู้ มีความเข้าใจ ตระหนักในความสำคัญ และสามารถนำไปคิดต่อยอดองค์ความรู้ให้เกิดรายได้ เทียนหอมเอ็งกอสวรรค์ ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากอัตลักษณ์ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี เชื่อมโยง จี ไอ นครสวรรค์ ตอบโจทย์ บี ซี จี โมเดล เชื่อมโยงภาคการศึกษา ธนาคารออมสิน โรงเรียนและชุมชน สร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน กระจายรายได้มากถึง ยี่สิบสอง ครัวเรือน แปดสิบสาม คน โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น พัฒนาความรู้ เสริมภูมิปัญญา สร้างคุณค่าเศรษฐกิจชุมชน
สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวภัควรรณอินพุก และนางสาวธมนวันสรรำเป็นตัวแทนนำเสนอผลสัมฤทธิ์ของโครงการในครั้งนี้ ทีมของเราเป็นการร่วมมือระหว่างนักศึกษาสองคณะ คือคณะวิทยาการจัดการ และคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ กลุ่มหัตถชาเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรในท้องถิ่น โดยมีพี่โบนางสาวชดานัทประวุตานนท์เป็นประธานกลุ่ม จากการลงพื้นที่พูดคุย เราได้พบกับปัญหาของผลิตภัณฑ์เทียนหอม คือสินค้าขาดอัตลักษณ์ ทั้งด้านรูปแบบและกลิ่น ขาดการสื่อสารด้าน Storytelling ขาดบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยปกป้องสินค้า รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่าย และการทำบัญชี นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้พัฒนาและแก้ไขปัญหาร่วมกับชุมชนแบบครบวงจร โดยการปรับรูปแบบผลิตภัณฑ์ โดยนำอัตลักษณ์เองกอในเทศกาลตรุษจีนของนครสวรรค์ มาผสานกับงานเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญ ปั้นเป็นทรงดอกบัวตูมของบึงบรเพชร เพื่อสร้างภาชนะเทียนหอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ในด้านกลิ่นและ Storytelling พัฒนาห้ากลิ่นอัตลักษณ์จากพืชพื้นถิ่นของนครสวรรค์ เพื่อสื่อถึงห้าขุนพลเองกอทั้งห้า ภายใต้แนวคิดกลิ่นหอมข้ามกาลเวลาจากผืนดินสู่หัวใจ มีการทำแผนการตลาดการขายทั้งออนไลน์ onsite การทำแผนธุรกิจ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบต่อเนื่อง และนี่คือผลิตภัณฑ์เทียนหอมที่ส่งมอบพลังซอฟต์พาวเวอร์ของนครสวรรค์สู่มือทุกท่าน ผลิตของผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผช เลขที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองห้าหกสี่ ประเภทผลิตภัณฑ์เทียนหอม เราได้ทำแผนธุรกิจ บี เอ็ม ซี สร้าง Value Proposition ให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีอัตลักษณ์ จี ไอ ของนครสวรรค์ และสืบสานศิลปวัฒนธรรม เชื่อมโยงกับ Key Partner ทั้งกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญ กลุ่มเกษตรกรปลูกข้าวหอมใบเตย กลุ่มผู้เก็บบัวแดง กลุ่มเฮนนาเองกอ และมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย Customer Segment ทั้งนักท่องเที่ยว กลุ่มร้านนวดร้านสปา และผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากธรรมชาติ ผลลัพธ์จากโครงการของเราเป็นรูปธรรมแบบจับต้องได้ มีการขายเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กล่อง ขายในราคากล่องละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้สะท้อนเห็นถึงศักยภาพของผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา นอกจากนี้มีผู้ได้รับผลประโยชน์ถึง แปดสิบสาม ท่าน จาก ยี่สิบสอง ครัวเรือนใน เจ็ด กลุ่มเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญ กลุ่มเกษตรกรปลูกข้าวหอมใบเตย กลุ่มผู้เก็บบัวแดง กลุ่มเฮนนาเองกอ และน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนชุมแสงชนูทิศ ผลิตภัณฑ์ของเราสื่อถึงเศรษฐกิจสีเขียว เรามุ่งสู่เศรษฐกิจสีเขียว โดยการเปลี่ยนจากการใช้พาราฟินมาใช้เป็นไขมันพืชไขมันสัตว์ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดมลพิษทางอากาศ และนอกจากนี้เราได้เปลี่ยนจากรำข้าวที่เหลือทิ้งจากการเกษตร มาสกัดเป็นน้ำมันรำข้าว ที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลิ่น ในอนาคตข้างหน้าทางกลุ่มชุมชนสามารถพัฒนาสินค้าต่อไปได้โดยไม่มีพวกเรา เพราะพวกเราได้ส่งมอบองค์ความรู้ทั้งการทำแผนธุรกิจ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบต่อเนื่อง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำธุรกิจ และส่งมอบ New Collection ชุดคิด ดี ไอ วาย ชุดวรรณคดีไทย และ box set รวม ห้ากลิ่นอัตลักษณ์จากนครสวรรค์ ขอเชิญพี่โบประธานกลุ่มหัตถชา
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ ชดานัทประวุตานนท์ค่ะ เป็นตัวแทนของชุมชนก็แล้วกันนะคะ ก็ ตื่นเต้นด้วยนะคะ แล้วก็ ซาบซึ้งกับน้องอ๋อและ <laughs> ขอโทษค่ะ คือเห็นน้องๆเหนื่อยกับ กับการทำงาน ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจ ไม่ว่า ไม่ว่าจะ ไป ไปที่กลุ่มหรือพาไปหากลุ่มชุมชนต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายของเราอะค่ะ ก็คือว่าน้องๆอะเป็นคน เป็นคนหาเครือข่ายให้กับเรา แล้วก็เพื่อให้เราสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพ เพราะว่าณตอนนี้ค่ะ น้องได้เข้ามาช่วงที่เราเกิดวิกฤตพอดีนะคะ พอพอเราเกิดวิกฤตอ่ะ เงินมันก็ไม่ไม่เข้ามาในกลุ่มในชุมชนค่ะ พอได้มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา ยังไม่ได้วางจำหน่ายนะคะ แค่โปรโมท ตอนนี้ยอดสั่งจองถึงปีหน้าแล้วค่ะ คือแบบ ขอบคุณน้องๆมาก ขอบคุณอาจารย์ แล้วก็ ขอบคุณโครงการดีๆของออมสินค่ะ ที่ ให้ชุมชนของเราได้มี พลังแรงใจสู้ต่อไปค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียว แต่มันคือชีวิต คือ อัตลักษณ์ ที่นำความสวยงามมาให้กับชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนะครับ ผู้แทนวิสาหกิจชุมชนบ้านเนินศาลานะครับ เรียนเชิญน้องๆทีมเอ็งกอสวรรค์นะครับด้านบนเวทีได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เชิญคณะกรรมการได้เลยครับ
คำถามแรกนะครับ สนใจที่ว่าเราทำรูปห้าขุนพลนะก็เลยอยากจะสอบถามว่าทำไมต้องเป็นห้าขุนพลมีความเชื่อมีอะไรบ้างนะครับที่ เราจะนำเสนอนะครับเวนที่สองนะครับเนื่องจากว่าชื่นชมนะครับเราสามารถบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราอย่างน้อยสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มเครื่องปั้นดินเผากลุ่มนี้ผมเคยไปมาแล้วนะอันที่สองก็คือทำเทียนหอมแล้วก็กลุ่มเพ้นท์ทีนี้ในกระบวนการผลิตของเรานะครับที่ ที่ดำเนินการเนี่ยซึ่งคิดว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีคนทำแต่ละเรื่องไปนะแล้วเรามีวิธีการยังไงครับที่ทำให้ประสานการแล้วก็ร่วมมือกันทำยังไงทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา
ขอตอบในคำถามแรกนะคะ ทำไมถึงเลือกเอ็งกอขุนพลทั้งห้าในการสื่อของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เพราะว่าเอ็งกอคืออัตลักษณ์ประจำจังหวัดของนครสวรรค์ มีการสืบสานประเพณีมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปี สื่อให้เห็นได้แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเราสื่อถึงอัตลักษณ์ของนครสวรรค์ และมีจุดเด่นในการผสาน จี ไอ โดยการนำเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญและดอกข้าวหอมใบเตย มาผสานให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์เทียนหอมเอ็งกอสวรรค์ค่ะ